Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกประจำเดือนเมษายนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูในอดีตนะคะปัจจุบันอนาคตของชาวราศีพิจิกนะจะมีอะไรเกิดขึ้นไพ่ดีไพ่เสียอาจารย์ก็จะได้แนะนำนะคะ ไพ่ใบแรก ของชาวราศีพิจิกในอดีตได้ไพ่2เหรียญค่ะ4ไม้8เหรียญ4เหรียญแล้วก็ต่อมาด้วย King of Wands นะคะ สำหรับไพ่2เหรียญในอดีตของชาวราศีพิจิกนั้นนะคะบางคนอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่บางทีรักรักเลิกเลิกเดี๋ยวก็งอนกันเดี๋ยวก็คืนดีกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกอะไรเงี้ยอาจารย์ขอเรียกความสัมพันธ์แบบนี้ว่า on on off off ก็แล้วกันนะคะหรือรักรักเลิกเลิกอะไรก็อย่างนี้ก็ได้นะคะ จริงๆนะคะบางทีมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนนั้นตัดกันไม่ขาดหรือบางคนนะอาจจะมีลูกด้วยกันนะคะหรือต้องรับผิดชอบลูกร่วมกันหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะจึงทำให้บางทีคุณสองคนจะต้องวนกลับมาเจอกันจะต้องเจอกันอะไรประมาณนี้บ่อยๆหรือบางทีนะ ตัดบัวก็ยังเหลือใยนะคะในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกก็เช่นเดียวกันอาจจะเป็นเพราะว่าผูกพันกันมานานคบกับคนคนนี้มานานอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะไปเริ่มต้นกับคนใหม่มันก็อาจจะเสียเวลามันก็อาจจะ เสียโอกาสอะไรหลายๆอย่างหรือเปล่านะคะ บางทีชาวราศีพิจิกในอดีตนั้นพยายามที่จะหมุนเงินให้มันชนเดือนมากที่สุดนั่นคือความพยายามคือความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งของชาวราศีพิจิกเลยก็ว่าได้นะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สี่ไม้นั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์รู้สึกว่าน่าจะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือเกี่ยวกับตึกลาบ้านช่องอะไรประมาณนี้นะคะสิ่งปลูกสร้างนะคะ บางคนมีการวางแผนที่จะปลูกบ้านสักหลังหนึ่ง ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าบ้านนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงคือความรู้สึกว่า มีบ้านสักหลังหนึ่งนะคะมันก็เป็นหนึ่งในปัจจัย4ที่ทำให้ชาวราศีพิจิกหลายๆคนนั้นมีความภาคภูมิใจหรือมีความรู้สึกว่าปลอดภัยนะคะบ้านคือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ อีกอย่างหนึ่งคือบางคนอาจจะมีการเฉลิมฉลองกันขึ้นบ้านใหม่ทำบุญบ้านใหม่ขยับขยายกิจการบ้านช่องอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเนาะ ต่อมาเป็นไพ่8เหรียญ คือพูดง่ายๆนะชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มีฝีมือเป็นคนที่มีจินตนาการสูงเป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่ในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบถ้าทำอะไรแล้วก็จะทำแบบจริงจังเลยแบบ มุ่งมั่นตั้งใจอ่ะว่างั้นนะคะอาจารย์อยากจะขอเสริมอีกนิดนึงให้กับชาวราศีพิจิกนะคะถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะก็คือการโชว์ฝีมือของคุณออกมาความสามารถของคุณออกมานะคะ คุณอาจจะเก่งในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะคะคุณอาจจะเก่งในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะคะที่คนอื่นอาจจะไม่เก่งเท่าเทียมกับคุณนะคะให้แสดงศักยภาพนั้นออกมานะคะนี่คุณจะได้เปรียบมากๆนะคะเกี่ยวกับงานฝีมืองานโชว์ผลงานอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้น เด่นชัดนะคะ ขึ้นมาเลยนะคะจะทำอะไรก็ตามคุณจะประสบความสำเร็จนะคะดึงศักยภาพของตัวเองออกมานะคะในเรื่องความรักบางคนนะคะพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวพยายามที่จะทำงานเก็บเงินหรือทำอะไรก็แล้วแต่ให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะเป็นรากฐานอย่างหนึ่งนะการมีเงิน นะคะแล้วอาจจะทำให้คุณนั้นอาจจะได้เจอกับคนรักความรักดีๆจะได้มีโอกาสได้มีเวลาได้ไป อยู่กับคนที่คุณรักนะคะเงินน่ะปฏิเสธไม่ได้นะมันเป็นหนึ่งในปัจจัยเลยก็ว่าได้นะที่จะต้องแบบ คือความรักส่วนหนึ่งมันต้องมาจากเงินด้วยนะคะบางคู่เนี่ยไม่มีเงินเนี่ยทะเลาะกันก็มีเนาะ ต่อมาก็เป็นไพ่สี่เหรียญ ใบนี้ ในช่วงอดีตของชาวราศีพิจิกนั้นนะคะอาจารย์ก็รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวง เรียกได้ว่าบางทีนะอาจจะมีการเลิกลากันไปแล้วหรืออาจจะยังไงก็แล้วแต่เห็นแฟนเก่าโพสต์รูปคู่กับแฟนใหม่นั่นนี่คุณก็ยังรู้สึกหึงรู้สึกหวงอยู่นะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการหวงก้างอะไรประมาณนี้ก็ได้ นะคะทั้งที่เลิกกันไปแล้วหรือบางทีนะคะมีการคบกันหรือเป็นการแบบกักความสัมพันธ์เอาไว้ด้วย นะทั้งที่ตัวเองอาจจะคบอยู่กับคนหลายคนหรือเขาก็ได้นะคบอยู่กับคนหลายคนแต่ก็ยังกักความสัมพันธ์กับคุณเอาไว้อยู่นะคะแบบนี้ค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะความรักนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ King of Wands ผู้หญิงชาวราศีพิจิกนะในช่วงอดีตอาจารย์ก็รู้สึกว่าห่วง ห้วงอารมณ์หนึ่งห้วงสถานการณ์หนึ่งในชีวิตของคุณนะคุณเคยคบหาดูใจกับผู้ชายที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำงานมากบางทีเขาอาจจะมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานนั่นนี่ของเขาแต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวของเขาค่อนข้างสูงนะคะบางทีถ้าคุณงอแงหรือไม่เข้าใจในการทำงานของคุณของเขาอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ไปด้วยกันนานนะคะไปด้วยกันไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาชอบความรักแบบเป็นผู้ใหญ่ซะมากกว่าหรืออะไรประมาณนี้นะคะนะแต่บางทีเขาก็สอนคุณให้รู้จักความอดทนนะเวลาบางทีเขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณไม่มีเวลาจะไปเที่ยววันหยุดบางทีจะต้องไปทำงานสัมมนาลงพื้นที่หรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันก็เป็นประมาณว่า เขาอยากเห็นความรักแบบเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย นะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพิจิก คืออาจารย์อยากจะบอกตรงๆว่าในอดีตที่ผ่านมาผู้ชายชาวราศีพิจิกให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำงาน มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะไม่ใช่เรื่องความรักนะ คุณอยากจะเห็นตัวเองมีงาน แล้วต่อมาก็คือจะมีเงินใช่ไหมเพราะว่างานสร้างเงิน นะคะนี่คือทำให้ผู้ชายชาวราศีพิจิกนั้นสร้างเป้าหมายให้กับตัวเองว่าจะทำงาน หรือเป็นการสร้างฐานะให้กับตัวเองก่อนให้มันมั่นคงให้มันมีอาชีพก่อนแล้วค่อยมีความรักนะคะความรักนี่เดี๋ยวมันจะตามมาเองเมื่อเรามีงานมีเงินนะคุณก็เชื่อแบบนั้นนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีพิจิกส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุไฟ นะคะธาตุดินก็ค่อนข้างเยอะนะ สำหรับอดีตที่ผ่านมา ต่อมาเป็นไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ ไพ่ในปัจจุบัน ใบแรก The Lover The Fool Eight of Cups The Empress แล้วก็ต่อมาด้วย7เหรียญ โอเคสำหรับไพ่ The Lover เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนมีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะอาจารย์รู้สึกว่าน่าจะมีการคบหรือคุยกับอีกคนนึงเอาไว้เผื่อเลือกเผื่อรักหรือเปล่านะคะจึงกลายเป็นความรักสามเศร้าเกิดขึ้นได้นะคะความรักครั้งนี้อยู่ภายใต้ความรักแบบรักโลภโกรธหลงนะคะ แล้วอาจจะมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วย จริงๆแล้วความรักนะคะคือน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนแต่ในกรณีนี้อาจจะไม่ใช่นะอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาแทรกแซงผู้ใหญ่เข้ามาแบบฉันไม่เห็นด้วยนะที่ลูกคบกับคนนั้นคนนี้ทำไมไม่ไปคบกับอีกคนนึงหรือยังไงอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Fool ใบนี้คือพูดง่ายๆนะชาวราศีพิจิกเป็นคนที่รักอิสระ ชอบความเจ้าสำราญชอบความไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะช่วงนี้อาจจะชีพจรลงเท้าด้วยมีโอกาสได้เดินทางบ่อยๆก็ได้เช่นเดียวกันหรืออยากจะเดินทางบ่อยๆ ก็ได้นะคะไม่อยากจะอยู่กับที่แล้วก็เป็นคนที่ชิลๆสบายๆกับชีวิต นะคะบางทีก็ หัวหน้ามอบหมายงานให้ทำนะคะ แบบว่าสมมุติว่า deadline พรุ่งนี้อะไรเงี้ย จะต้องมารีบทำวันนี้อะไรประมาณเนี้ยนะแบบใกล้ถึง deadline แล้วค่อยทำอะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้นชิลไงชิลชิลมากอะไรประมาณนี้นะคะ ความรักนะคะของไพ่ The Fool คือความรักแบบ innocent น่ะเป็นความรักแบบเด็กๆความรักแบบ ชิลๆสบายๆหรืออะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่ามีคำว่าแต่ว่านะ ชาวราศีพิจิกนั้นไม่ชอบให้คนรักนั้นมาควบคุมชีวิตของคุณ นะคะ นี่เลิกงานแล้วทำไมยังไม่กลับนะอะไรประมาณนี้โทรจิกโทรตามหรืออะไรประมาณนี้จะต้องรายงานฉันนะตอนนี้อยู่ที่ไหน ออกจากบ้านแล้วทำไมไม่บอกหรืออะไรประมาณนี้จะไม่ชอบอารมณ์แบบนี้เลยนะคะจะชอบแบบความสัมพันธ์แบบ ก็ปล่อยให้ฉันมีสเปซให้มีพื้นที่ของฉันบ้างสิอะไรประมาณนี้ชาวราศีพิจิกจะชอบแบบสบายๆชิลๆแบบนั้นมากกว่า นะคะจะคบด้วยกันคบกันเนี่ยได้ยาวกว่านั่นเองเนาะ ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Cups ใบนี้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ในช่วงปัจจุบันนั้นจะมีความโชคดีคู่ของคุณนะคะจะมาเขาเรียกว่าอะไรมาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปของคุณหรือเขามาเติมเต็มคุณหรือคุณไปเติมเต็มเขาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วอาจจะมีเรื่องของความโชคดีนะคะในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะถ้าอยากจะมีโอกาสโชคดีก็อาจจะให้เขาเป็นคนไปหยิบให้เป็นคนไปซื้อให้หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าดวงคนรักคู่รักของชาวราศีพิจิกนั้นจะนำความโชคดีมาให้คุณนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองเนาะ คือความรักนะ ความรักครั้งนี้นะถ้าเป็นไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่นี่คือเป็นคู่ที่แบบมาเติมเต็มซึ่งกันและกันมันอบอุ่นมัน เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นจริงๆอ่ะมันเป็นแบบนั้นเลยนะต่อมาเป็นไพ่ The Empress สำหรับไพ่ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีพิจิกนั้นอาจารย์รู้สึกว่าคุณมีความอุดมสมบูรณ์ดีในชีวิตของคุณถ้าแต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วนะคะคุณก็ดูแลลูกได้เป็นอย่างดีดูแลสามีได้เป็นอย่างดีนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะการเป็นอยู่การใช้ชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะหรือคุณมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์หรือมีโอกาสที่จะมีข่าวดีจะมีลูกเพิ่มไว้สืบสกุลหรืออะไรประมาณนี้นะคะ และไพ่ใบนี้จะทำให้คุณนั้นรู้สึกว่ารักสวยรักงามเป็นพิเศษเลยในช่วงเดือนเมษายนนี้ในช่วงปัจจุบันนะคะ บางคนอยากจะเปิดกิจการหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามอะไรประมาณนี้ แต่ไพ่ใบนี้นะคะคือไพ่เมียหลวง นะ คุณก็อาจจะตกอยู่ในสถานะของเมียหลวงนะคะ แล้วคุณก็อาจจะมารู้ว่าสามีของคุณนั้นแอบไปมีเมียน้อยนะคุณจึงได้ ตกอยู่ในสถานะเป็นเมียหลวงหรือภรรยาหลวงนั่นแหละ นะคะนี่ก็คืออาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงของไพ่ใบนี้นะ หรือตรงกันข้ามนะคะคุณคบกับเขามาสักพักหนึ่งแล้วคุณอาจจะมารู้ทีหลังว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วเขาเนี่ยมีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาอยู่แล้วนะคะแล้วคุณตกไปเป็นคนที่มาทีหลังหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะนะมันเป็นสิ่งที่แบบตรงกันข้ามกันก็ได้นะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพิจิกนะ คือไพ่นารีอุปถัมภ์จะมีเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือหรืออาจจะเป็นเพศหญิงในฐานะของแฟนหรือฐานะของภรรยาที่ให้ความสนับสนุนเป็น backup ที่ดีสนับสนุนในเรื่องของการเงินในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะคือนารีอุปถัมภ์นะคะให้กับผู้ชายชาวราศีพิจิกก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกได้ไพ่7เหรียญ คือในช่วงนี้นะบางคนนะชอบการลงทุนโดยเฉพาะในเรื่องของการ อาจจะลงทุนในที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่บางทีบางคนอาจจะเป็นนายหน้าขายที่ดินหรืออะไรอย่างเงี้ยจะได้ค่าคอมมิชชั่นที่น่าพึงพอใจด้วยนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้ นะคะรวมไปถึงในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยคุณก็ค่อนข้างประหยัดนะค่อนข้างที่จะรัดเข็มขัดอยู่พอสมควรนะคะถ้าไม่จำเป็น อะไรเงี้ยคุณจะไม่ซื้อหรืออะไรประมาณนี้เลยนะคะอยากจะเก็บเงินนะคะบางคนเนี่ยเก็บเงินไว้ในธนาคารบางทีมันไม่งอกเงยอ่ะบางคนอาจจะเอาเงินไปซื้อที่ดินเอาเงินไปซื้อบ้านเอาเงินไปซื้อหุ้นเอาเงินไปลงทุนใน เงินตราต่างประเทศหรืออะไรประมาณนี้ให้มันงอกเงยขึ้น นะ สำหรับไพ่ใบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน โอเคในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนนะราศีธาตุลมราศีธาตุน้ำแล้วก็ราศีธาตุดินค่ะ ธาตุลมเนี่ยนิดหน่อยนะไม่เยอะ ต่อมาเป็นไพ่ในเดือนเมษายน ให้กับชาวราศีพิจิกหรือว่าในอนาคตอันใกล้นี้แหละค่ะ ไพ่ใบแรกนะ สี่เหรียญ Knight of Wands The Star 8ถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย Wheel of Fortune สำหรับไพ่สี่เหรียญนะคะ ชาวราศีพิจิกในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้อาจารย์ก็รู้สึกว่าในความรักบางทีนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามกักความสัมพันธ์อีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้อยู่นะคะไม่ยอมเลิกไม่ยอม จากกันหรือไม่ยอมให้เขาออกไปจากชีวิตคุณหรือเขาอะไรประมาณนี้ก็ยังกักความสัมพันธ์เอาไว้อยู่แต่ว่าคนที่ชอบกักความสัมพันธ์นั้นอาจจะมีคนคบคนคุยอยู่แล้วหลายคนหรือเปล่า นะคะเรื่องนี้นะคะมันก็จะเป็น ประมาณว่าก็ยังตามหึงตามหวงอีกฝ่ายหนึ่งนะคะแต่ มันอาจจะเลวร้ายไปกว่านั้นคือบางทีอาจจะเลิกลากันไปแล้วแต่ก็ยังตามหึงตามหวงหวงก้างอยู่อะไรประมาณนี้เห็นเขาโพสต์รูปคู่กับแฟนใหม่อะไรเงี้ยก็ยังหึงก็ยังหวงอยู่อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่แบบค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะตัวเองทำได้แต่คนอื่นทำไม่ได้เนี่ยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Knight of Wands ใบนี้นะคะจะมีการเดินทางเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกเดินทางไปทำงานบ้างแหละเดินทางไป มีธุระที่จะต้องเดินทางค่อนข้างบ่อยนะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมสุขภาพให้แข็งแรงไว้ นะ ในเรื่องความรักอาจารย์ก็รู้สึกว่าเวลาที่คุณรักหรือชอบใครสักคนหนึ่งคุณกล้าที่จะเข้าไปหาเขาคนนั้นหรือคุณกล้าที่จะเขาเรียกว่าไปสารภาพรักหรือเข้าไปจีบคนคนนั้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันหรือตรงกันข้าม เขานะคะจะเข้ามาจีบชาวราศีพิจิกหรือทำความรู้จักกับคุณ ตรงๆเลยนะคะถ้าเขารู้สึกดีกับคุณอะไรประมาณนี้นะบางทีก็เข้ามาแบบโอ้โห ไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Star เป็นไพ่ประจำราศีกุมมีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ The Star ใครๆก็รู้คือเป็นแสงสว่างของ ชีวิตจินตนาการหรือการประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งบางคนอาจจะมีการวางแผนว่า อยากจะทำช่อง YouTube อยากจะเป็นยูทูบเบอร์อยากจะเป็น TikToker อยากจะมีแฟนเพจหรืออะไรเงี้ยแล้วมีผู้คนติดตามหรืออะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าดวงดาวเป็นสัญลักษณ์ของความประสบความสำเร็จความ shining ความที่คุณนั้นมีเอกลักษณ์มีความน่าสนใจในตัวคุณที่ทำให้คนที่แบบเห็นคุณหรือเจอคุณ อะไรเงี้ยเขาอยากจะติดตามคุณมากขึ้นก็ได้นะคะ ในความรักอาจารย์ก็รู้สึกว่าเป็นความรักที่แบบเรื่อยๆสบายๆนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นก็ได้นะในเรื่องความรักนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างใจเย็นในเรื่องความรักค่อยๆเป็นค่อยๆไปคบคุยกันไปก็แล้วกันอะไรเงี้ยถ้าใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะคะ นะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่8ถ้วยนะคะ ใบนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหันหลังให้กับ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เรียบร้อยแล้ว นะคะคนที่เดินจากมาคนที่บอกเลิกคนที่เดินออกมานั้นคือคนที่เจ็บที่สุดในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะจริงๆแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าคนที่ทิ้งคนที่เดินจากมาก่อนหรือตัดสินใจบอกเลิกก่อนคือคนที่แบบไม่เจ็บเลยไม่ใช่นะคะตรงกันข้ามกรณีนี้คือ จบการเลิกกันทั้งๆที่ยังรักอยู่เนี่ยมันเจ็บแค่ไหนนะคะคุณก็คงจะรู้ดีนะคะว่าเป็นความรู้สึกแบบไหนกันแน่นะคะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาสะสมความน้อยใจความ เขาเรียกว่าอะไรปล่อยปละละเลยความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งมาเป็นเวลานานจนเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้แล้วไม่ต้องพึ่งพาคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมาถึงจุดนั้นแล้วก็ได้นะคะบางคนเนี่ย เลิกกันนะคะไม่เข้าใจกันอาจจะเป็นเพราะว่ามีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศกันหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะต่อมาเป็นไพ่ Wheel of Fortune Karma นะคะ Karma คือเวรกรรมโชคชะตานะคะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมออาจารย์อยากจะบอกว่านะ สิ่งไหนก็ตามที่ชาวราศีพิจิกเคยถูกคนรักหรือใครก็ตามถูกกระทำนะคะเขาทิ้งคุณเขาทรยศคุณเขาหักหลังคุณเขาทำสิ่งไม่ดีกับคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะในอดีตที่ผ่านมา ในอนาคตหรือในเดือนเมษายนนี้เขาจะได้รับกรรมนั้นทั้งหมดแล้วเขาจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่ชาวราศีพิจิกนั้นเคยได้รู้สึก นะคะไม่ต้องไป แก้แค้นไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นนะคะไม่ต้องไปสาปแช่งให้มันติดเวรติดกรรมตัวเองนะคะ เขาจะได้รับกรรมนั้นแน่นอนนะคะเพราะว่าคาม่าหรือว่า Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้ แน่นอนยุติธรรมเสมอนะคะสำหรับทุกคนทุกคนใครทำดีก็ได้ดีใครทำชั่วก็ได้ชั่วและตรงกันข้ามถ้าชาวราศีพิจิกเคยไปหักหลังคนรักเคยทำอะไรไม่ดีกับคนรักเคยคบซ้อนเคย มีรักสามเศร้าทำให้คนรักนั้นเจ็บช้ำน้ำใจอาจารย์ก็อยากจะบอกว่า เตรียมตัวเตรียมใจนะคะรับกับสิ่งที่ตัวเองเคยทำ นะเพราะว่าคาม่านั้นตามมาติดๆเลยนะคะแต่ในเรื่องของสุขภาพอาจารย์อยากจะบอกว่าชาวราศีพิจิกคนไหนที่เจ็บป่วยออดๆแอบๆมาได้สักพักหนึ่งแล้วจะมีอาการดีขึ้นหรือว่าจะได้เจอหมอที่แบบเฉพาะทางหรือรักษาคุณให้มีอาการดีขึ้นนี่ก็คือข้อดีของเรื่องสุขภาพของไพ่ Wheel of Fortune เนาะ โอเคในเดือนเมษายนนี้ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินราศีธาตุไฟราศีกุม ราศีธาตุน้ำค่ะ ต่อมา เป็นไพ่ใน เขาเรียกว่าอะไรไพ่สรุปนะคะไม่ใช่แบบ โอเค6ถ้วย7ดาบแล้วก็ต่อมาด้วย6ไม้นั่นเองนะคะสำหรับไพ่6ถ้วยนะคะเป็นความรักความสัมพันธ์แบบ รักต่างวัยกันนะตัวชาวราศีพิจิกเองอาจจะคบกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือมากกว่าคุณมากๆไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่เป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะคะนะบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะคุณสองคนดู แตกต่างกันนิสัยดูน่าจะไม่เข้ากันหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วอายุหรืออะไรประมาณนี้มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกเลย นะคะจะเป็นประมาณนั้นนะ ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะอยู่ไกลกันบ้างอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศกันแต่มีเวลาติดต่อสื่อสารหรือไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยๆมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออารีช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีเนี่ย นี่คือไพ่ใบนี้นะ ต่อมาเป็นไพ่7ดาบ ใบนี้ต้องเตือนนิดนึงนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีพิจิกที่จะคบหาดูใจกับใครก็ตามในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคือจะมีคนที่แบบบางที เจ้าชู้นะคนเนี้ย เจ้าชู้กะล่อนปิ้นป้อนตอแหล มาครบเซตเลยนะคะจับไม่ได้ไล่ไม่ทันนี่คุณก็จะแบบ มันน่ารำคาญไปเลยอ่ะคนคนนี้นะคุณก็จะหงุดหงิดไปเลยอ่ะ แต่อาจารย์อยากจะเตือนว่าต่อหน้าเขาอาจจะดี take care คุณดีพูดจาดีพูดจาหวานค้าขาอะไรก็แล้วแต่นะแต่ลับหลังเขาเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหล นะจะเป็นแบบนี้แล้วมีหลายคนที่เขาคบหลายคนที่เขาคุยและคุณเป็นหนึ่งในนั้นด้วยอ่ะคิดดูก็แล้วกันนะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากเตือนชาวราศีพิจิกก็ในเรื่องของผลงานการระวังการในเรื่องของมีใครสักคนมาขโมยผลงานของคุณไปเป็นผลงานของเขาในเรื่องของลิขสิทธิ์ในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่เรื่องทรัพย์สินนะคะดูแลทรัพย์สินเงินทองของตัวเองให้ดีอาจจะมีการ ลักเล็กขโมยน้อยมีขโมยฉกชิงวิ่งราวนี้ต้องระวังด้วยนะคะ และอยากจะเสริมอีกนิดหนึ่งในช่วงนี้จะมีคนคอย อิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสีชาวราศีพิจิก อาจจะเกิดจากนะคะคุณมีผลงานดีกว่าเขาคุณมีชีวิตดีกว่าเขาคุณดูเป็นคนที่มีความมั่นใจในชีวิตมากกว่าเขาหรือเปล่านะคะคนเราจะอิจฉาใครสักคนหนึ่งมันต้องรู้สึกว่าเขานั้นเหนือกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยเขาจึงอิจฉาเราอะไรประมาณนี้นะ ต่อมาเป็นไพ่6ไม้ สำหรับไพ่ใบนี้นะดีนะเกี่ยวกับคนที่อาจจะจบการศึกษาใหม่หรือมีการเฉลิมฉลองกันนะคะเกี่ยวกับการทำงานใหม่มีการเริ่มงานใหม่ อะไรประมาณนี้หรือมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนใหม่ ก็ได้นะสำหรับไพ่ใบนี้คือไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งเลยสำหรับไพ่5ไม้นะคะบางคนอาจจะมีการคบหาดูใจกับคนที่เขาเรียกว่ายกตัวอย่างก็ได้นะรับราชการนะคะทำงานทำอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะมีคนนับหน้าถือตาอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอาจจะเป็นตัวคุณเองหรือคู่รักของคุณก็ได้นะคะที่เป็นตัวแทนของไพ่ใบนี้นั่นเองเนาะ โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ